มีคำถามว่า ชีวิตเราถูกกำหนดทั้งหมดด้วยกรรมเก่าจริงหรือ พระพุทธองค์ตรัสตอบชัด ผู้ใดยืนยันว่า ทุกข์สุขทั้งหมดเป็นผลของกรรมเก่า ผู้นั้นย่อมปฏิเสธพลังแห่งความเพียร ปฏิเสธโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลง ปฏิเสธความหวังในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า กรรมเก่ามีผล แต่กรรมใหม่กำลังสร้างอยู่ทุกขณะ ทุกคำพูด ทุกความคิด ทุกการกระทำคือตัวกำหนดอนาคต อย่าหลงว่าเราเป็นทาสของกรรม แต่จงรู้ว่า เราคือผู้เปลี่ยนแปลงกรรมได้ด้วยปัญญาและความเพียร กรรมเก่าสร้างอดีต แต่กรรมใหม่กำหนดปลายทางของชีวิต สาธุ